เป็นช่องใหญ่ ช่องเขาเป็นช่องใหญ่
อือหือ โปะซะแบบว่า
อืม
อันนี้รองพื้นเบอร์อะไรคะ
อันนี้รองพื้นเบอร์สองค่ะ
ไม่ใช่ใช้เบอร์สามเหรอ
โหนเบอร์สามดำไป
เบอร์หนึ่งไม่ได้เหรอ
โอ้ย วอก นี่ขนาดเบอร์สองยังดูในกล้องยังเหมือนวอกเลย แต่จริงๆพอเสร็จแล้วแต่มันก็จะ soft สวย
ตอนลงมันก็จะดูอันนี้นิดนึงนะ
อืมตอนลงมันก็จะดูโป๊ะหน่อย อืมดูสิ อุ้ยนี้ทำไมแสงมันสวยจัง ไม่ได้กล้องสดใช่ไหมตอนสดไหม
ต้องสดสิ
เออสวยดี สวย อันนี้ในไหนเนี่ย Facebook เหรอ
เฟซบุ๊ก ขายของหน่อย
อ๋อ
ขายของหน่อยก็เลยไลฟ์ใน Facebook สวัสดีนะคะทุกคน Good morning everyone
ทำไมถึง TikTok มันขายของไม่ได้อาจารย์
ได้มันก็ได้แต่ขี้เกียจปักตะกร้าขี้เกียจถือขี้เกียจ
อ๋อ
จะเอาคลิปไว้ในในบ้านฟ้า สวัสดีนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแบบ หามุมหาแสงก่อน คนที่ต้องการแสงค่ะ ขออนุญาตมีแสงก่อนนะคะหาแสงหาซีนก่อน สวัสดีค่ะเนี่ยหน้าไม่ได้พักเลยทุกคนทำหน้ามาเมื่อวานก็วันนี้ก็แต่งเลย
ใช่อีกแล้วอืม
หน้ายังแดงอยู่เลยอะ่ะทำ F ทำ พี อาร์ พี มาเมื่อวาน ก็จะแบบ โอ้โห โอ้โห
คนละครึ่งเลยเห็นไหมล่ะ
โอ้โห
ทำให้เห็นเลยอะ
โอ้โห
ว่าเราไม่ได้เรียกว่ารองพื้นนะคะเรียกว่าฉาบหน้า
ขั้นตอนแรกของการแต่งหน้าคือเราต้องฉาบหน้านะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน งานที่แบบว่าไม่อยากรับที่สุดเลยคืองานเช้านะคะ ถนัดงานบ่ายกับงานเย็น กับงานกลางคืน ปกติเป็นพระรับแต่งานกลางคืนนะคะสวดผี อันนี้งานเช้าก็จะต้องแบบอันนี้นิดนึง จะต้องแบบปลุก ปลุกร่างให้หน่อย
Energy เนี่ยครับ Energy ค่ะ
ปลุกร่างหน่อยปลุกร่างหน่อย มีคนถามว่าใช้รองพื้นของอะไรรองพื้นของอะไรไม่รู้แต่ว่า
แต่ที่รู้คือ
กุ้งแห้งกับกะปิของแพรรี่นะคะ
จบ
จบนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขายของเลยเข้าเบรกตัดเบรกเข้าขายของ
<laughs>
<laughs> กะปิยังขายอยู่กุ้งแห้งก็ยังขายอยู่นะคะ แต่งหน้าไปด้วยขออนุญาตขายของไปด้วยเผื่อใครยังจะสั่งซื้อที่จริงมีลูกค้าทักแชทสั่งอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าบางทีดิฉันไม่ได้แบบมาโพสต์มาขายเฉยๆก็จะไม่รู้ว่า เอ่อ หน้าทำไมแดงก็ไปทำ พี อาร์ พี มาค่ะไปทำ พี อาร์ พี มาไปปั่นเกล็ดเลือดแล้วก็
ไปปั่นเลือดครับ
ฉีดรีจูรันมันจะต้องใช้เข็มในการที่แบบ จิ้ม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 แต่มันไม่ได้จิ้มลึกมากนะคะมันก็จะ
แต่จะบอกเลยนะคะว่าพอทำมาแล้วรองพื้นเห็นไหมคุณติดแบบโอ้โหติดดีมาก
ติดดีมาก ติดดีมากนะฮะ
รองพื้นคือติดดีมาก
แต่ว่ามันก็จะนี่นิดนึง
มันก็จะแสบจะเจ็บจะแบบระบมหน่อยเนาะเพราะว่าเราก็ต้องกดรองพื้น
ที่จริงเขาต้องพักประมาณสองวันนะคะทุกคน
แต่หมอบอกว่าแต่งได้แล้วเหรออาจารย์
ได้ก็บอกแต่งได้พรุ่งนี้ก็แต่งพรุ่งนี้น้องก็แต่งหน้าได้เลย แกก็จะบอกว่านะมึงเวลาแบบไม่ว่างมึงก็ไม่มาเนาะ อืม
แล้วพอมันมีงานก็มา
นี่ก็จะปึ๊บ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 
มาวันนะครับ
ปึ๊บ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 แบบนี้แบบนี้แบบนี้
เก็บให้หมด ลองเรื่อง
วันนี้วันอะไร
เนียน
หน้าอิ่มฟ
พฤหัสค่ะ
ู พฤหัส พฤหัสยังทำงานอยู่นะคะทุกคนยังไม่ใช่วันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ
เนียนมากอาจารย์ฝั่งนี้
นี่เห็นไหมนะพอเราแบบลงรองพื้นแล้วก็
อาจารย์เอฝั่งนี้
ต้องใช้คำว่าเมื่อเราฉาบรองพื้นแล้ว
โอ้โหเนียนแบบฝั่งนี้
เอาให้เท่ากันนะฝั่งนี้นะ
ใช่มันมองไม่เห็นแป๊บนึง
พี่ก๊อฟนางชอบแบบทาหน้าดิฉันข้างเดียว ทุกคนกุ้งแห้งมีอยู่นะไปสั่งได้นะคะกุ้งแห้งมีอยู่ได้มีอยู่นะคะไปสั่งได้
อาจารย์ขอฝั่งนี้หน่อย
inbox ไปสั่งได้นะคะ แล้วก็กะปิก็ยังจัดโปรเหมือนเดิมนะคะก็คืออ่าจากสองร้อยสามสิบ เหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะทุกออเดอร์นะคะพร้อมราคาส่งเรียบร้อยแล้วก็มีโปรสามแถมหนึ่งนะคะ ทักแชทไปได้เลย ถ้าซื้อกระปุกเดียวพิมพ์คอควายหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทราคาพร้อมส่งถ้าซื้อโปรสามแถมหนึ่งนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทพิมพ์คอควายสามหรือทักแชทไปได้เลย จะสั่งซื้อหรือจะทักแชทก็ได้เลยซื้อพร้อมกุ้งแห้งก็ได้นะคะกุ้งแห้งขายดีมากอันนี้สั่งมารอบสองแล้วเนี่ยของรอบแรกหมดไปแล้ว
เรียกฝั่งนี้นะ
สวัสดีค่ะหน้าอินฟูบูมาก ได้ช่างดีค่ะช่างเขาแบบ
ได้ได้ยาดีค่ะ
เอ้ยเมื่อวานพี่ที่คลินิกก็ชมอยู่บอกว่าจมูกดีมากไม่แบบรูขุมขนเข้าที่ด้วยแล้วมันแบบมัน
อ๋อเข้าที่แล้วเนาะอืม
มันเกี่ยวไหมที่เราทำมาแล้วมันจะไม่ค่อยมีสิวมีอะไรเกี่ยวไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
อืม หมายถึงที่จมูกหรืออะไรอาจารย์เกี่ยวเพราะว่ามันตึง
ที่จมูก เออเห็นปะล่ะ จมูกมันจะตึงปกติถ้าเป็นจมูก original น่ะมันก็จะนี่นะทุกคนถ้าเป็นจมูก original มันจะอะไรนะ มันจะจมูก original มันจะอันนี้ เป็นจมูก original มันจะแบบมีสิวมีอะไรอืม
สิวเซียนเรียกว่าสิวเซียน
ใช่ สวัสดีพี่นิตยานะจ๊ะสวัสดีทุกคนเลยเอ๊ะไอไอซัมซุงเครื่องซัมซุงเป็นนั่นน่าจะอยู่ที่นอนหรือเปล่า
ไม่มีนะอาจารย์ในกระเป๋าเปล่า
ไม่มีอ่ะ
แต่ลงนี้ก่อน จะเอาใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อยู่บนเตียงเมื่อกี้หนูเอาออกแล้ว
หรอ
อืม กดแชร์อะไรนิดนึง ทุกคนอย่าลืมอุดหนุนกะปิกับกุ้งแห้งด้วยนะกะปิมีโปรสามแถมหนึ่งนะคะ ซื้อหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะลดแล้วจากสองร้อยสามสิบบาทนะคะพิมพ์คอควายหนึ่งถ้าอยากได้โปรสามแถมหนึ่งพิมพ์คอควายสามนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท เข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจนะ เข้าใจนะจ๊ะ กุ้งแห้งมีสองสองขนาดนะคะมีแบบจัมโบ้แล้วก็ไซส์กลางนะคะสนใจรายละเอียดทักแชทไปได้เลย
เอามานะ
อืม นี่ดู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 
เนียนเลย
ดูทีไรก็สวยมากสวยสวยก้าวกระโดดค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยก้าวกระโดดไป
ขอบคุณนะคะ แม่แดงสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน
วัดบวร
เป็นงานที่แบบอ่างานเช้า จริงๆเขาก็ไม่เช้านะสิบเอ็ดโมง <laughs> แต่มันเช้าของเราไง แต่มันเช้าของเรา อืมอืม โดยเฉพาะฝั่งเนี้ย
จริงๆมีช้ากว่านี้เนียนเนี่ยฝั่งนี้ก็เนียนแต่ฝั่งนี้จะเนียนกว่าฝั่งนู้นเนียนเนี่ย นี่มันยังมีแบบรอยช้ำฝั่งนี้เดียวแต่ดูที่ไม่มีเลยมา เนี่ยดูดิฝั่งนี้ไม่มี
เติมมันนี่ไงฟิลเลอร์ร่องแก้มเมื่อวาน
อ้าวเหรอ
เมื่อวานจัดฟิลเลอร์ร่องแก้มพี่หมออ้ำพี่หมออ้ำเขาเติมฟิลเลอร์ร่องแก้มให้
เลออุ้ยเหนื่อยเลย ฉ่ำมาก
<coughs> ก็เลยแบบนิดนึง ไปถ่ายงานที่ วัดบวรค่ะไปถ่ายรายการ ไปถ่ายรายการรายการเกี่ยวกับธรรมะนิดนึงนะคะ
รายการผู้หญิงถึงผู้หญิง
กุ้งแห้งราคาเท่าไหร่มีสองมีสองราคานะคะถ้าเป็นจัมโบ้ เอ่อสองร้อยแปดสิบกรัมอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทถ้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีไซส์กลางนะคะห้าร้อยหกสิบกับสามร้อยหกสิบถ้าที่ฉันจำไม่ผิดนะคะทักแชทไปได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆเขาให้
อะไรเยอะขอเนี่ย
เขาให้รายละเอียดนะคะ มันมีสองมันมีสองแบบถ้าแบบจัมโบ้จะเป็นตัวแบบใหญ่ๆแบบเนี้ยเนี่ยตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยกุ้งแห้งสวยมากนะแล้วดูตัวสิค่ะทุกคนใหญ่มาก มันใหญ่มากเห็นไหมเห็นตัวกุ้งแห้งไหมอ่ะมันแบบไซส์จัมโบ้ใช่ป่ะแล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไซส์กลาง ตัวนี้จะเป็นไซส์กลาง อืม มีสองไซส์
ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมฝั่งนี้ขาวกว่าเพราะแสงเข้าจากฝั่งนี้ใช่
แสงแสงนะคะทุกคน
พอหนูดูหน้าตรงอยู่ขาวเท่ากัน แสงเข้าฝั่งนี้เยอะเกิน
ก็แต่งหน้าแบบโทนข้างขึ้นข้างแรมไง
เออถึงว่า
ฝั่งหนึ่งเป็นข้างขึ้นฝั่งหนึ่งเป็นข้างแรม
ถึงว่า
ไม่ได้เสียดายไม่มีที่ติดผมมาข้างบนเนี่ยเห็นไหม
อืมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปซื้อ
ผมก็จะแบบ
ไปซื้อมาเยอะ
กระเดิดกระเดิดกระแดดนิดนึง <coughs>
โอ้นะ
แบบนี้อืมเลิศ
อืม โอ้นะ
ผมยาวแล้วขอบคุณพี่รายาค่ะ มันกำลังผัดเดี๋ยวมันก็จะขึ้นอีก ปลูกผมต้องใจเย็นๆปลูกผมเราต้องใจเย็นๆ
ตานะ
ให้เขาขึ้นของเขาอย่างเต็มที่ก่อน ต้องค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ฝั่งนี้เนี่ยเหมือนได้ยินของอาจารย์ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาครับ
นั่นแหละนั่นแหละ ซัมซุง
มันไม่ได้อยู่มันเหมือนอยู่ในห้องน้ำเลยอ่ะ
ไม่อยู่ หรืออยู่ในห้องน้ำเหรอไม่อยู่นะ
ทำไมเสียงมันดูไกลๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะ
พี่ก๊อฟไม่ตื่นอีกแล้วพี่ก๊อฟหลับลึกอีกแล้ว พี่ก๊อฟนี่ก็หลับลึกตลอด
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
มีไหมห้องน้ำมีปะล่ะ
ไม่มี
ไม่มี
นี่ก็ไม่มี
ตรงที่นอนมีไหม
no
บ่มีเลยบอ มีบอ
นี่ไง
นั่นแหละ มา ถ่ายรูปกับพี่เกดให้ดูด้วยได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอยู่แล้วค่ะ
ทำไมรู้ล่ะทำไมรู้ว่าไปหาเกิน
แม่แดงแม่แดงแม่แดง
อ๋อไม่ เหมือนเอฟซี
แม่แดงเขารู้เพราะว่าไลฟ์บอกตลอด
เหมือน เอฟซี
ว่ามีงานที่ไหน งานวัดก็จะแบบแต่งเบาๆหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่า
ใช่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระวิ่งหนีค่ะ
เดี๋ยวพระท่านจะตกใจ
พระท่านจะวิ่งหนีนะคะ
เดี๋ยวแชร์ก่อน แชร์ไลฟ์ก่อน งานอะไรก็ได้ขอแต่อย่าเป็นงาน outdoor นะคะ กลัวงาน outdoor มาก ไม่รับ outdoor ค่ะแต่ว่าพี่ก๊อฟเขาถนัดนะทุกคนเขาเอา outdoor บ่อย
เพราะว่าเราจะเอือดค่ะ
เขาจะแบบไปสวนรถไฟบ้างอะไรบ้าง
โอ้พักค่ะ ทีนี้ตำรวจลงบ่อย
อ้าวเหรอ คลองหลอดบ้างอะไรบ้างพี่ก๊อฟเขาจะอยู่บ่อย
ว้า
เขา outdoor สวัสดีค่ะพี่แพรรี่ตามสนับสนุนพี่อยู่เสมอนะคะหนูเรียนปศสามแล้วขอกำลังใจหน่อยขอให้สอบไล่ได้นะคะ ก็เนี่ยรุ่นน้องรุ่นอะไรที่รู้จักกันนางก็ไปสอบนางก็ได้ปศสามปศสี่กันแล้วเดี๋ยวนี้เขามีพัดบาลีศึกษาให้ฆราวาสด้วยนะได้เอ่อ เอ่อสอบไล่ได้เขาก็ยกย่อง มีพัดมีพัดบาลีให้ด้วยบาลีศึกษาสวยด้วยนะก็ทำดีให้สำหรับฆราวาสพัดบาลีไม่ได้มีแค่อันนี้นะคะไม่ได้มีแค่ แค่ พระเนรนะคะเดี๋ยวนี้เขาก็แบบยกย่องฆราวาสที่สนใจอยากเรียนบาลี เนี่ยเห็นไหมขนาดขนาดนี้แล้วยังต้องไล่ไล่จมูกเลยเห็นไหม
พัดก็คือตาลปัตรเหรออาจารย์
ใช่
ฮะเราให้ตาลปัตรกับกับคนปกติอะนะ
ก็เราว่า ก็มันเป็นธรรมเนียมก็
อ๋อ
ให้เพื่อเป็นเครื่องแสดงฐานะ
ไปไป อ๋อก็เหมือนเอาไปเอาไปแขวนไว้ไปอะไรเงี้ยเนาะ
ว่าเป็นปริญญาเนี่ย
วันดีคืนดีก็เอาขึ้นมาแล้วไอ้นี่ได้เนาะ
หน้าใสเลยขอบคุณค่ะ
เอา แอปบวชแอปบวช ขนาดไม่ได้ไรตรงกลางนะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคนถ้าแบบเอาเอาอันเนี้ยขึ้นเห็นไหมมันจะแบบ มันจะแบบ มันจะเห็นเห็นไหมเห็นเห็นดั้งชัดเจนเลยเห็นไหมปะ
ใช่เห็นเป็นแท่งเลย
ถ้าเราแบบ ชึกหน้าขึ้นนิดนึง
เราผ่านการกรีดจมูกมาแล้ว
ไม่ค่ะนี่จมูกเดิมค่ะพักก่อนเนาะ
อ๋อโอเคค่ะ
จมูกดั้งเดิมสูติลูก
สติล ก
เขาพูดคุณคนนะสติลูกอะ
อืม
ต้องพักก่อนนะก๊อฟลูกสติ
สตินะลูก
สตินะลูก
เราต้องมีสตินะลูกจมูกเขาไม่ได้ทำลูก
ฉันดู ติ๊กต็อก เมื่อวานยายเพชรชี่กับแม่สีตางเขามีอะไรกันวะ
เออหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรกันก็ไม่รู้ อะไรกันอีกก็ไม่รู้
ตลกดีวะ แม่ติดตามก็ไปเรื่อยนะพูดไปเรื่อย
อืม
เจ๊น้อยสวัสดีค่ะทำไมพิมพ์ภาษาเกาหลีมาคะเมื่อกี้อันยอง ทำไมพิมพ์ภาษาเกาหลีมาคะไปทำงานอยู่เกาหลีแล้วคะ
อันยองฮันเซโย
พิมพ์ภาษาไทยคุยกันสิคะอย่าพิมพ์ภาษาเกาหลีสิ
อืม
จะอ่านยังไงอะแปลไม่ออก
ว้าย
แตกอีกแล้ว
ไม่ไม่ no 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 อันยอง
แตกง่ายมันเป็นแป้งสำเพ็งไง
ว้าย
มันก็จะแบบตกนิดนึงมันก็กระเทาะแหละ
บ้าก่อนเขาอัดมาดี อันยองอาเซโย
ที่ซื้อแป้งไปเปิงไปครั้งที่แล้วอะเห็นปะ ไม่ได้ทายังไม่ได้ทาเลยเนี่ยไม่คุ้มเลยเนี่ยซื้อไปตั้งกี่บาทกี่พันมาวันนั้นอะ
เอาจริงเหรอ ไม่ได้แต่งเลยเหรอเอาแล้วที่อาจารย์ไป
แต่งก็แต่งบ้างก็แต่งแต่นั้นก็แต่งก็ได้ไหนๆก็แต่งบ้าง
แล้วที่อาจารย์ไปถ่ายนั้นน่ะ อ๋อ
โอ้ยี่สิบโอ้อยู่เกาหลีตั้งยี่สิบสามปีแล้วเหรอคะ ถือว่านานนะยี่สิบสามปี เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟสั่งข้าวต้มให้กิน
เอาเลยไหม
ลองท้องไปสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวสั่งก่อน
ข้าวต้มกับกาแฟกาแฟขอแก้วเป็นเทคเอาท์นะคะ
กาแฟของแก้วแบบ
แพงไหมครับแป้งที่ตกเขาขายเป็นโหลค่ะ โหลละห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทค่ะคุณพี่
ขายเป็นโหลเขาขายเป็นโหลครับ
สนใจซื้อให้ได้นะคะ
ป้าเป็น เอฟ ซี จากอเมริกาขอบคุณค่ะเห็นมาคอมเมนต์บ่อยอยู่เลยนะคะเห็นเห็นป้ามาเมนต์บ่อยอยู่ขอบพระคุณนะคะ
อืมมาไกลมาก แล้วนี่เป็นการสร้างเขาเรียกสร้างมิติให้หน้านะคะคุณ
ทุกคนอย่าลืมอุดหนุนกะปิกับกุ้งแห้งนะคะกะปิเหลือร้อยแปดสิบบาทนะคะ รวมค่าส่งเรียบร้อยนะคะสนใจกะปิหนึ่งกระปุกพิมพ์คอควายหนึ่งนะคะแต่โปรสามแถมหนึ่งก็ยังมีอยู่พิมพ์คอควายสามมาได้เลยสามแถมหนึ่งก็สี่ร้อยห้าเออสี่ร้อยห้าสิบบาท ได้ไปสี่กระปุกแถมให้หนึ่งกระปุกนะคะกะปิ ราคาส่วนลดยังมีอยู่นะคะลดอ่าออเดอร์ละห้าสิบบาททุกกระปุกนะจ้า แต่งสวยไปไหนแต่งสวยเข้าวัดค่ะ เข้าวัดทำบุญวันนี้มันแบบเราสายบุญสายใจ
อืม เขาว่าทำบุญหาผู้ชายมีผู้ชายรออยู่
อืม มาเกาหลีพาเที่ยวแบบบ้านๆเอออยากไปนะ
มองบนนะคะ มองบนนะคะ
ไม่ต้อง เกาเกาหลีเป็นประเทศหนึ่งที่อยากไปอยู่
มองบนนะคะ
กับญี่ปุ่น
มองบนนะคะ เพิ่งดูมาอยู่ญี่ปุ่นมีมีตังค์ไม่กี่หมื่นก็ไปได้เขาบอกตอนนี้อืม
เดี๋ยวนี้นะกี่วัน
เจ็ดวัน
ทัวร์อู้เจ็ดวันเลยเหรอทัวร์เจ็ดวันเหรอ
อืมมันแต่ว่าเนี่ยเขาไปกันเอง เขาไม่ไปกับทัวร์
เนียนเนาะทุกคนเนาะพอแต่งหน้าแล้วหน้าเนียนมากเลย
ไม่ได้ไปกับทัวร์อ่ะเดี๋ยวสั่งอันนี้ก่อน
ไปด้วยไปด้วย ไปค่ะเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟจัดทัวร์
อะไรนะคะมีอะไรบ้างนะอาจารย์อะไรนะ
ลูกก๊อฟทัวร์เอาข้าวต้มกับกาแฟแต่ว่ากาแฟขอเป็นแก้วเทคเอาท์นะคะ
สวัสดีค่ะสั่งข้าวค่ะ
นี่กุ้งแห้งตัวใหญ่มากอันนี้แบบพรีเมียมค่ะ ตัวใหญ่
ค่ะสั่งข้าวค่ะเอา
อันนี้เป็นไซส์กลาง
ข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มข้าวต้มปลาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะข้าวต้มข้าวต้มปลากระพงค่ะ
ข้าวต้มปลาค่ะ แล้วก็ค่ะแล้วก็เอ่อกาแฟอเมริกาโน่ค่ะไม่หวานเลยนะครับใส่แก้วกลับบ้านนะคะ
สนสนใจทักแชทนะจ๊ะ
ค่ะเย็นค่ะแล้วก็ชาไทยค่ะ
สนสนใจทักแชทนะคะ
ค่ะแก้วกลับบ้านค่ะวันปกติค่ะ ค่ะสวัสดี
พาไปเลี้ยงผึ้งที่บ้านเป็นฟาร์มอ๋อ
อะไรนะคะ ห้องเก้าเก้าสองศูนย์นะคะห้องคุณแพรรี่ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
กะปิมีโปรลดราคาห้าสิบบาททุกกระปุกนะคะหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่มีโปรสามแถมหนึ่งนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทกะปิมีโปรนะคะกะปิน่าทานมากกะปิเคยแท้จันทบุรีนะคะ สนใจก็ ทักแชทได้เลยสั่งซื้อได้เลยนะจ้าหนูแพรตาหวานน่ารักตายังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะคะยังไม่ได้ลงสีลงอะไรเลย
ยังไม่ได้อะไรเลยครับคุณพี่แต่ตามันหวานอยู่แล้วจริงๆไม่ต้องแต่งก็ได้
กล้าเนาะ
ติดขน
สั่งกะปิทักแชทเลยค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณที่อุดหนุนหนูนะคะ
ติดขนตาได้เลย
หนูก็ได้ขายของด้วยอะไรด้วย กะปิเด็กๆที่ไทยบอกอร่อยอ๋อเจ๊น้อยอุดหนุนเหรอคะขอบคุณนะคะยังมีโปรสามแถมหนึ่งอยู่นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทถ้ากระปุกเดียวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่ลดทุกห้าสิบบาททุกออเดอร์นะคะกะปินะคะอยากให้ทุกคนได้ทานกันล็อตสุดท้ายและที่ดิฉันเอาไว้เหลืออีกไม่กี่ถังนะคะพูดตรงๆเลย ก็ซื้อมา เพื่อที่อยากจะได้ขายทยอยขายได้เรื่อยๆสำหรับลูกค้าที่เขาต้องการทานนะคะกะปิมันไม่ใช่ของที่แบบว่าจะมีวัตถุดิบทำทั้งปีนะคะมันจะมีช่วงที่เคยเข้าชายฝั่งช่วงสั้นๆนะคะ ฉะนั้นต้องสั่งไว้ก่อน หมดแล้วหมดเลย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะกะปิ หนึ่งกระปุกแต่มีโปรสามแถมหนึ่งนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท สวยและขายเก่งมาก เป็นแม่ค้าไงชีวิตแม่ค้าก็ต้องขายของ ขายของอย่างน้อยก็ยังได้เงินนะเนี่ยอาจตื่นเช้ามามีคนอุดหนุน
ชี ชีชีวิตไม่ค้าไม่ขาย
ห้าออเดอร์สิบออเดอร์ ก็ยังได้ตังค์ดีกว่าตังค์ออกดีกว่ามีแต่ตังค์ออกไม่มีตังค์เข้านะคะ อะไรอะ เปลือกตานะคะทุกคน palette palette
เข้าวัดก็ไม่ต้องเข้มอะไรมากค่ะ
รับสามแถมหนึ่งขอบคุณค่ะพิมพ์คอควายสามได้เลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทพิมพ์คอควายสามได้เลยถ้ามันไม่ดูดให้ทักแชทไปนะคะ ไปคิดว่าน่าจะดูดนะคะคอควายสามนะคะ โปรสามแถมหนึ่งพิมพ์คอควายสามนะจ๊ะ
แต่มันขึ้นที่อาจารย์ไหมขึ้นเนาะขึ้นไหมหรือไม่ขึ้นเวลาเขาสั่ง
ขึ้นหนูสามารถเช็คออเดอร์ได้จาก inbox ไง จากแชทไง
อืม แต่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ขึ้น
นี่เห็นไหมคะทุกคน สีตาเห็นไหม สีตาเห็นไหม ข้อความข้อสามพิมพ์ติดกันได้เลยนะคะพี่สุสุภาวดี พี่สุภาวดีจ๋าคอควายแล้วก็เลขสามติดได้เลยค่ะ มันจะมีระบบดูดอยู่สามแถมหนึ่ง เอาไปเลยสามแถมหนึ่ง
ซื้อไปเลยค่ะซื้อไปตุนไว้
การที่เราตาโตเวลาแต่งตาเราก็จะได้เปรียบนิดนึงนะคะตาเราก็จะแบบสีตาเราก็จะแบบ
ใช่มันก็จะได้สีเยอะมองวันนะคะอาจารย์มองวันนะคะ
เราก็จะแบบฉ่ำนิดนึง
อืม มองวันนะคะ ตาโต
สวยไหม
ตาโตเป็นลูกมะพร้าว
สีสวยไหม สวยมากเลยขอบคุณพี่พรประภานะคะ
ไม่ต้องชม
ก็ดูแล้วก็ ครูพักรักจำไปแต่งได้นะคะ
ไม่ต้องชมหรอกค่ะเขารู้ค่ะ
ช่างนี่เขาก็เป็นเด็กฝึกงานนะคะ
ใช่ค่ะ ปกติเรียนศิลปะ
ต้องแต่งให้ครบร้อยหน้าถึงว่าจะมีใบ อยากให้ลูกฟังภาษาไทย ออกมากเลยชอบมากเวลาให้ก็ ต้องให้เขาพูดด้วยนะคะพี่เชื่อหนูต้องให้ได้ภาษาไทย ให้เขาเรียนภาษาไทยภาษาแม่ต้องได้ เราต้องได้ภาษาไทยนะคะ ภาษาบ้านเกิดเรา
มองมันนะคะมองมันนะคะ
ลิปกรอบหน้าด้วยเมื่อวานเจ็บมาก
โมตายทำทุกอย่างเลยเว้ยเฮ้ย
เครื่องอันนั้นนะอัลเทอร่าใช่ไหมเครื่องเออ
อาโทล่าใช่ เป็นแบบเครื่องแบบบูบบูบไป
เสียบ หัว เออไม่ใช่แปรงแปรงอันแรกหัวมันอะโอ้โหแบบเสียวเข้าไปใน กระดูกเออเสียวไปในกรามอะใช่ใช่มันเสียวเข้าไปในกระดูกเลย
กรามข้างในเลยกระดูกเลยกระดูกเลย อันนี้มันลึกเข้าไปในกระดูก
หัวแรกอะ เดี๋ยวเอาไปฝากเลี้ยงเอ่อลูกกี่ขวบคะเจ๊น้อยขา น้องกี่ขวบแล้วคะ
กี่ขวบคะถ้าประมาณสักสิบแปดสิบแปดขวบขึ้นไปเอานะคะ
เอากี่ขวบก่อน ผู้ชายหรือผู้หญิงคะถามก่อน
ถ้าผู้หญิงไม่เอานะคะไม่รับเลี้ยงเด็กผู้หญิงค่ะรับเลี้ยงเด็กผู้ชายแบบสิบแปดปีขึ้นไปค่ะ
<laughs> อ้าว ตายห่าแล้ว เจตนาไม่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยพี่ก๊อฟเนี่ย
<laughs> รับเลี้ยงแบบสิบแปดปีขึ้นไปนะคะเดี๋ยวจะสอนพูดภาษาเอาแวะเอาแวะเลยค่ะ
เจ๊น้อยบอกสิบแปดค่ะ
อืมสิบแปดเอามาได้เลยค่ะ
ตาคมสวย ยังไม่ได้กรีดอะไรรอเด้อ
สิบแปดก็เอามาได้เลยนะคะ
เจ๊น้อยเขาบอกรอเด้อ <laughs> เจ๊น้อยขายลูกสุดฤทธิ์ละ ลูกเราเราก็ต้องว่าหล่อสิเนาะลูกเราอะ ใครจะหล่อเท่าลูกเรา
หล่อเด้อเลยเหรอ
อืม เจ๊น้อยบอกหล่อเด้อ เจ๊น้อยเป็นคนบ้านไหนคะขออนุญาตนิดนึงเจ๊น้อยเป็นคนบ้านไหนจ๊ะขออนุญาต
บ้านใด
เป็นคนบ้านใดเป็นคนบ้านใดเนี่ย
คือบ้านใดเจ้า
ปกติจะไม่ได้ค่อยไลฟ์ในบ้านฟ้านะคะจะไปไลฟ์ใน TikTok ไลฟ์เมาส์มอยไลฟ์คุยส่วนใหญ่จะไลฟ์ใน TikTok อ๋อขอนแก่นหนูขอนแก่นจังหวัดใหญ่ แต่ว่าถ้าแต่ว่าแบบอยากขายของด้วยก็เลยแวะมานี่นะคะ ขายของด้วยเผื่อลูกค้าได้แบบอุดหนุนสินค้าอะไรแบบนี้ กำลังแต่งตามค่ะพี่วันดีมันไม่ได้แต่งง่ายขนาดนั้นนะ
<laughs> แต่ไปไหนคะเนี่ย
แต่งไปไหนเนี่ย
ไม่ได้นะคะอาจารย์ ถ้าถ้าพี่วันดีจะแต่งบล็อกนี้แล้วก็ ข้างบนนะคะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแวบจากบ้านฟ้าไป TikTok แล้วนะคะทุกคน จะไปเมาส์ใน TikTok จะไปปักตะกร้าด้วยนี่นึง
ตามตามนะคะตามตามนะคะตามตามนะคะ
อย่าลืม
อ๋ออาจารย์จะไปบ้านบ้านบ้านนู้นแล้วเหรอเออ บ้านนู้นนะคนดูเยอะสนุก
คนตามหกหมื่นละแป๊บเดียว
อืม
ช่องใหม่อ่ะแป๊บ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 
ต่อไปบ้านนู้นกันค่ะ ตายแล้วฉันอุตส่าห์ว่าจะไม่เข้มไม่เข้ม อุตส่าห์ว่าจะไปแบบ feel แบบผู้ลากมากดีเข้าวัด
แล้วก็พูดลากมากดีไม่ได้ใช่ไหม
ไปปลาตาสีชมพูแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นผู้ลากมากแอป
ทุกอย่างโอเค
อืม <coughs>
เช้านั่งรถมาตีสี่เป็นลม
พี่ก๊อฟนั่งมาจากไหนเนี่ย
นั่งมาจากพัทยา
ไปอยู่พัทยาอีกแล้ว
นั่งมาจากพัทยาที่เดี๋ยวนั่งกลับไปเพราะเดี๋ยวจะไปเกาะล้าน
แรงมาก
จะไปเที่ยวเกาะล้านไงวันหยุด
แรงสุด
สักวันหนึ่ง
แรงสุด
ไปแบบ one day trip ไปดำดูปะการังสองร้อยบาท
หืม
ดำดูปะการัง อย่างนี้ถูก สองร้อยเอง อืม อ่าจะออกกี่โมงจ๊ะ
จะกี่โมงดีเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าออกไปบ้านบ้าน TikTok
นี่จะไปแล้ว
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนฝากกะปิกับกุ้งแห้งด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตไป ไปต่อต่อก่อนนะคะ อ่าอย่าลืมว่ากะปิมีส่วนลดห้าสิบบาททุกออเดอร์นะคะหนึ่งกระปุกก็ลดนะคะจากสองร้อยสามสิบเหลือ
ขอบคุณนะคะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะพิมพ์คอควายหนึ่งนะคะ
ไม่ขอ ขอบคุณนะคะ อืม
แล้วก็มีโปรมีโปรสามแถมหนึ่งนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท
ขอบคุณนะคะ
โปรสามแถมหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทพิมพ์คอควายสามนะคะแค่นั้นเอง แค่นั้นเลยแล้วก็นี่ มีนี่ กุ้งแห้งนะคะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์
กุ้งแห้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย กุ้งแห้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยมีสองไซส์นะคะก็คืออ่าสองร้อยแปดสิบกรัมกับหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะ
อาจารย์ มีเงินสดเปล่า
สนใจทักแชทนะคะสนใจทักแชทนะคะ สั่งกุ้งแห้งกับสั่งอันนี้ทักแชทได้เลยเท่าไหร่นะ
สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
สแกนจ่ายได้ไหม หรือลงบิลไว้ดีกว่าค่ะลงบิลห้องไว้ดีกว่า ลงบิลไว้ค่ะเดี๋ยวจ่ายทีเดียว
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจ่ายตอนเช็คเอาท์ค่ะ
ลงวินไว้เลยค่ะห้าแสนบาท
เท่าไหร่นะเขาบอกเท่าไหร่นะ
สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
สามร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
นะครับอันนี้ไลฟ์ได้ไหนแล้ว TikTok ก็เหรอ
เดี๋ยวจะไปติ๊กต็อกละ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดอะไรเรื่องก่อน เดี๋ยวพึ่งนะคะทุกคน
ดูตาทุกคนดูตา ตาเริ่มมา ทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้หน่อย อืม เออ เขาฟังนี้ค่ะ เขาสั่งหรือเปล่า ใช่ไหมอาจารย์ สั่งหรือเปล่าดื้อดื้อดื้อต่อ เป็นการสั่งหรือเปล่า
สั่งอะไร เมมันก็มีเขาลูกค้าเขาจะทักแชทไปเวลาเขาสั่งสินค้าเขาจะทักแชทไป
ลองบนนะคะ หนึ่งสองสาม ไปใน TikTok ลองบนนะคะหนึ่งสองสาม โอ้ยตา นี่คือแต่งหน้าไปวัดนะคะ มือมันหนักไปหน่อย
แต่งเบาๆนะคะเป็นลุคไปวัดนะคะ ไปวัดไปไหว้พระทำบุญก็จะเป็นลุค จะเป็นลุคประมาณนี้
<laughs> สีตาก็จะแบบว่าชมพูส้มๆแดงๆแบบนี้นะคะ
ลุคเข้าวัดทำบุญค่ะลุคเข้าวัดทำบุญ จะลุคประมาณนี้เลย ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า